สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหมอความมหาชนนะคะ เราเจอกันทุกวันเสาร์บ่าย4โมงเย็นแบบนี้ค่ะ วันนี้พิเศษเปิดหน้าออนคนเดียวไม่ใช่เพราะอะไร วันนี้รายการเราได้รับเกียรตินะคะ จากคุณแพรรี่ไพรวันมาร่วมรายการด้วย แต่ออนยังคงจัดรายการคู่กับพี่สงกรานต์เหมือนเดิม สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้ต้องบอกว่าเริ่มภาพด้วยสิ่งสวยๆงามๆและตามด้วยแขกรับเชิญที่สวยๆงามๆนั่งตรงกลางแห่งนี้สวัสดีครับ
สวยยิ่งกว่าสวัสดีค่ะ
น้องเราเก่งเหมือนเดิม
น้องแพรรี่ไพรวัน
ถูกฮะ
ให้เกียรติมาในรายการนะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นประเด็นร้อนจริงๆแหละสืบเนื่องมาจากโลกออนไลน์ก่อนเลยนะคะ
ถูกฮะ
ตอบโต้กัน
ครับ
พระชาตรีอยู่ดีๆก็ไลฟ์แล้วไปพาดพิงถึงคุณแพรรี่
ไม่ได้พาดพิงธรรมดาด่าสิ
ไม่คำว่าอีเนี่ยแหละ มันสะดุดหูทุกคน แล้วคุณแพรรี่ของเรา
ถูก
เธอก็ไม่ยอมอยู่แล้วค่ะ
เอาเป็นใครๆก็ไม่ยอม
เธอก็ตอบโต้ไป แต่ก็ตอบโต้มาลักษณะที่ว่าอ้าวก็ด่ามาด่ากลับไม่โกงอะนะ
ถูก ก็ถูก
พูดอย่างไงถูกไหมคะ
ประมาณนั้นนะคะ
ใช่ไหมแต่เสร็จแล้วมันไม่จบแค่นี้ มันควรจะเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนที่กระทบกระทั่งด่าทอกัน
อ่ะ
มันมีตัวละครหนึ่งตัวเพิ่มขึ้นมาคุณผู้ชม
ถูก ใคร
ทนายธรรมราช
โอ้โหเขาบอกว่าไปร้องในหน้าส่วนตัวนะ
แล้วเสร็จแล้วก็ไปเหมือนแจ้งความดำเนินคดีด้วยใช่ไหมคะ
เขาบอกไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
อาจจะไปเอาผิดคุณแพรรี่ ในข้อหาอะไรพี่สงกรานต์
เขากล่าวหาว่าในกระทำความผิดตามพรบคณะสงฆ์พุทธศักราช2505 มาตรา44
ค่ะ
ตรีแต่อยากจะกระซิบน้องมันต้องเรื่องของพศ2535แก้ไขเพิ่มเติม
ค่ะ
แล้วไปกล่าวโทษเขาว่า แล้วคนนี้เราก็อยากรู้แหมเรื่องราวเป็นมายังไงเพราะเขามีการนำลงเข้าสู่ระบบที่
อืม
Facebook ของเขา
ค่ะ
นะครับบอกว่าเนี่ยน้องแพรรี่กระทำความผิดทางอาญาผมใจหายแป้วเลย
อืม
โอ้โหอยากรู้ว่าเราเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมก็อยากจะรู้ว่าสิ่งที่ไปที่มาเป็นยังไงคุณแพรรี่ผิดไหมแล้วก็มีพยานสอบกี่ปาก
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยเดินทางไปที่โรงพักเมืองฉะเชิงเทรา
พี่ไปเองเลยเหรอ
ไปเองเลยไปในนามของนี่เลยกรรมการปฏิรูปและนั่งคุยอยากรู้
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็บอกเอ๊ะเมื่อเราคุยแล้วปุ๊บเราอยากให้พี่น้องประชาชนได้รู้และตัวคุณแพรรี่ได้รู้
อืม ค่ะ
เราก็ได้คุยกันไปฟังเสียงร้อยเวรก่อนไหมพนักงานสอบสวนที่โรงพักเมืองฉะเชิงเทราหลังจากรับคำร้องทุกข์ที่มียื่นแล้วเขาจะว่าอย่างไรฮะไปดูเลยฮะ
ค่ะ
ก็คือที่มากล่าวโทษนะครับกล่าวโทษตามผิดตามพรบสงฆ์ครับมาตรา 44 ตีนะครับ ในประเด็นในการใส่ความคณะสงฆ์ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็คือรับคำกล่าวโทษไว้ แต่ว่าในชั้นนี้เนี่ยคุณแพรรี่ยังไม่ถือว่าเป็น ผู้ต้องหา เพราะว่าต้องดำเนินการนะครับในการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน เดี๋ยวจะมีการเชิญทางผู้กล่าวโทษเนี่ย มาสอบปากคำโดยละเอียดนะครับ ว่าประเด็นไหนที่ เขากล่าวโทษมันเป็นความผิดตามพรบดังกล่าว แล้วก็จะมีการตรวจสอบไปยัง มหาเถรสมาคมนะครับว่า ผ่านมติที่ประชุมหรือไม่ และตัวผู้กล่าวโทษเนี่ยถือว่าเป็นผู้เสียหายตาม กฎหมายหรือไม่นะครับ จะมีดำเนินการต่อไปครับ
นี่ฮะ
ค่ะ
คือเขาบอกว่าที่วันนั้นเขาบอกกับพี่สงกรานต์นะท่านผู้ชมฮะเขาบอกว่าแหมวันหลังที่เป็นข่าวไปออกไลฟ์สดรายการพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
รายการแหกระโสนโหนกระแสเนี่ยรับมุกหน่อยเสร็จแล้วปรากฏว่า
โหนกระแส ค่ะ
นางก็พิมพ์ก้องแก้งก้องแก้งไปยื่นเพิ่มเติมตำรวจบอกว่าเมื่อไหร่จะมาให้ปากคำนะเขาบอกว่ายังไม่ว่างเดี๋ยวนัดอีกทีหนึ่งตำรวจอยากจะสอบใจจะขาดแล้วเพราะว่ายื่นเป็นเอกสารอะตำรวจพยายามเพ่งเล็งดูนะไอ้ตรงไหนที่ว่าเขาดูหมิ่นคณะสงฆ์อะ
ค่ะ อืมอืม อืม ค่ะ
ยังหาไม่พบอะเขาต้องไปสิคราวนี้เราอยากคุยกับคุณแพรรี่บ้างอะ
อา ค่ะ โดยตรงเลย
โดยตรงจากปากเองเลยว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไรและเขาเนี่ย จะสวนกับปากหรือไม่อย่างไรอยู่ในรายการเลยไหมฮะ
อา ค่ะคุณแพรรี่
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีกัน
อีกครั้ง
ค่ะสวัสดี
อีกรอบ
หนึ่งฮะ
รอบหนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะไล่เรียงกัน
รายการนี้สวัสดีหลายรอบนะคะพี่
หลายรอบ
นั่นน่ะสิคะพี่ออนก็งงพี่สงกรานต์สงสัยจะเขินคนสวย
ไม่ใช่อีกครั้งหนึ่งไง
โอเคค่ะ
เหรอ
โยนเข้า
โอเค
อ๋อ
น้องออนว่าไงน้องออนคุยกับคนสวยก่อน
โอเค
ถ้าไล่เรียงกันไปเนาะคุณแพรรี่เนาะหลังจากที่พระชาตรีไลฟ์ปุ๊บคุณแพรรี่แหมโดนเลขอีอะเนาะคุณแพร
ค่ะพี่ออน ค่ะ
ไม่ได้นะโกรธเนี่ย
รี่ตอบโต้ไปแล้วค่ะทีนี้มีการเคลียร์ใจกันส่วนตัวไหมเพราะเห็นว่าพระชาตรีท่านก็ออกมามีการโพสต์ Facebook บอกว่าขอโทษขอโพยแล้วเรียกเป็นน้องเลยนี่ใช่ไหมคะ
หนูว่าเวลาที่ท่านด่าหนูเนาะท่านก็ด่าผ่านโซเชียลด่าผ่านโลกออนไลน์ฉะนั้นหนูคิดว่าประเด็นนี้มันไม่ใช่ประเด็นส่วนตัวที่จะต้องมาคุยกันข้างหลังคือหนูก็แฟร์เลยท่านด่าหนูในโซเชียลหนูก็ตอบโต้ท่านในโซเชียลและถ้ามัน
ค่ะ อืม
อ่ะ
จะมีอะไรที่จะต้องเคลียร์กันหนูว่าประเด็นนี้คนทั้งชาวพุทธทั้งคนที่เขาสนใจเขาก็อยากรู้ว่ามันสุดท้ายมันจะเป็นยังไงมันแล้วมันยังไงหนู
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คิดว่าหนูไม่ควรไปคุยไปตกลงอะไรกับท่านโดยเป็นการส่วนตัวหนูว่ามันไม่ใช่
อา
มันเห็นด้วยอ่ะคือง่ายๆว่าเห็นด้วยจริงๆนะคือไม่ใช่มา
อื มๆๆ
ด่ากันไปด่ากันมา
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆหลักกฎหมายก่อนไม่คือต่างคนต่างด่าเนี่ยมันก็สมดุลกันแล้วไง
อา
ไม่ใช่อยู่คุณจะไปแจ้งเขา
คือบางทีเราก็นึกว่าถ้าเกิดว่าเรา
มันก็ก่อนพระชาตรีมงไม่มอบอ่ะ
คือบางทีถ้าเราพลั้งปากด่าใครไปโดยด้วยอารมณ์เดี๋ยวบางทีเราอาจจะอยากติดต่อส่วนตัวเพื่อจะขอโทษส่วนตัวหรือเปล่าแต่ประเด็นนี้ยังไม่มีแต่สุดท้ายเป็นประเด็นที่มันมีทนายความคนหนึ่งใช่ไหมคะที่จะ
ธรรมดา ถูก ถูก เออ
ค่ะ
มาร้องทุกข์กล่าวโทษคุณแพรรี่ประเด็นนี้เป็นยังไงวันนั้นเห็นโหนกระแสร้อนมากเลย
โอ้โหชาชึบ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 เลย
นี่ ที่จริงหนูว่าถ้ามันไม่มีใครออกมาไม่มีทนายมาฟ้องหนูก็เรื่องระหว่างหนูกับท่านชาตรีก็คงจบแน่นอนจบตั้งแต่ไลฟ์นั้นแล้วเพราะหนูคิดว่ามันก็สมเหตุสมผลแล้วนี่ด่ามา
มันก็จบ
ค่ะค่ะ
ถูกสมดุลกันสมดุลกันอ่ะ
ด่ากลับ มันจบไปแล้วมันควรจบแล้วแต่เนี้ยหนูคิดว่าเรื่องเนี้ยไม่ได้แล้วเพราะว่าการไปเที่ยวร้องโทษกล่าวทุกข์ใครเนี่ยไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
อา ค่ะ
นั่นแหละแหมติดผัวแล้ว
ใครเนี่ยนะคะ
อืมๆๆๆๆ
ติดพี่สงกรานต์ไปเที่ยวร้องทุกข์
อา
กล่าวโทษใครเนี่ยมันเป็นเรื่องที่หนูคิดว่ามันไม่ได้แล้วมันเป็นคดีความแล้วทำไมเรื่องราวแค่นี้ระหว่างเรากับท่านชาตรีมันจะต้องกลายเป็นคดีความเอ๊ะอันนี้ใช้ความชอบธรรมอะไรในการที่จะมาร้องเรียนเราก็ต้องปกป้องตัวเองแล้วหนู
อืม อืม ค่ะ
ถูก
รู้สึก
พี่ออนถามแบบนี้ตอนแรกตกใจเลยนะหลายคนก็เลยไปโยงว่าทนายธรรมราชออกมาแบบนี้ส่วนตัวรู้จักกับพระชาตรีหรือเปล่าที่น่าตกใจไปกว่าคือไม่รู้จักกันด้วย
ไม่รู้จัก
พอเห็นมีการโพสต์ข้อความใน Facebook นี่
อา
<laughs> บอกว่าให้พระชาตรีติดต่อกลับมาด้วย
ค่ะ ค่ะ
มันใช่เหรอ
เอามันใช่เหรอทางนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ติดต่อทนายธรรมราชมาเหมือนกัน
ไม่เคยเจอ ถูกก็งงเหมือนกันปกติแล้วเนี่ย
ไม่ รู้สึกว่าเขาติดต่อด้วยนะคะ
เหรอ
คือทางพระพยายามไปติดต่อทางทนายท่านนั้นพยายามขอร้องว่าอย่าไปแจ้งความเขาอย่าไปเอาเรื่องเอาความอาตมาไม่ติดใจอาตมาอโหสิกรรมให้อะไรนู่นนี่นั่นแต่ปรากฏว่าทนายท่านนั้นเขาก็ไม่ฟังคนที่เป็นคนต้นเรื่อง
อืม อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ อื
คือไม่ฟังพระอ้างว่าจะช่วยปกป้องพระแต่พอพระบอกว่าอย่าทำแบบนี้กลับไม่เชื่อพระหนูก็งงเหมือนกัน
มอืม อืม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 
โอ้มันย้อนแย้งใช่ไหม
<laughs> ย้อนแย้งหนูก็งงพระท่านก็
มันแปลกนะ คือ
ค่ะ
เตือนแล้ว
ตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้สนใจคือปกติแล้วการร้องทุกข์กล่าวโทษถ้าเกิดอยากมีสงกรานต์เองสมัยหนุ่มๆนะสมัยเล่นคำเราจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงซะก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
จะไม่ระบุตัวว่าหนึ่งเขาก็ทำความผิดหรือไม่แล้วเอาจะรับไม่เอามาโพสต์ยืนยันกันว่าเขาได้ทำผิดไม่ได้
อืมอืมค่ะ
มันทำมาได้
ค่ะ
นะภาษาอีสานนะทำบ่ได้
อา
นี่เขาไปยืนยันเลยอ่ะ
พี่สงกรานต์แล้วตอนนั้นที่เขาไปร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยค่ะเขาบอกว่าอะไรคะ
เขาบอกว่ากระทำความผิดตามพรบคณะสงฆ์
ค่ะ
นะครับพศ 2505 จริงๆพรบคณะสงฆ์
ค่ะ
2505 เขาแก้ไขอยู่แล้วนะเขาใช้ปี
อืม
2535 จริงๆแล้วพรบคณะสงฆ์เลยท่านผู้ชมนะครับผู้ที่ใช้เรื่องของพรบคณะสงฆ์ก็คือกรรมการมหาเถรคือคณะสงฆ์หลักๆถ้าเขาดำเนินการหนึ่งมีมติที่ประชุมคณะสงฆ์ก็จะมอบหมายให้กับเลขาธิการกรรมการมหาเถรคือผอ.สำนักพุทธ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าจะมีมติในเรื่องอะไรต่างๆดังนั้นการที่มีพรบคณะสงฆ์ก็เพื่อให้สงฆ์ดูแลกับสงฆ์นั่นเอง
อันนี้ถามเป็นความรู้ด้านกฎหมายเลยนะเพราะออนเป็นคุณแพรรี่ออนก็งงนะคือเขาไปร้องทุกข์กล่าวโทษเพราะว่าเหมือนว่าดูหมิ่นพระชาตรีถูกไหมแล้วรวมไปถึงอีกคำหนึ่งคือคณะสงฆ์ด้วย
อ่ะ ครั้งแรก
คณะสงฆ์ตรงไหนอ่ะ
คณะสงฆ์ต้องมากกว่าหนึ่งส่วนเขาบอกว่าใครที่มีความเห็นว่าเอ๊ะหนึ่งคนว่าคณะสงฆ์แล้วแต่เขา
แล้วมีสิทธิ์ทำได้เหรอคะ
ก็
ในมุมสมมติว่าอันยกตัวอย่างถ้าพี่สงกรานต์ด่าออนผ่านทาง
นี่ไง
Facebook ออนก็อ่ะเฉยๆรับลงแต่ปรากฏว่าคุณแพรรี่ทนไม่ได้คุณแพรรี่สามารถไปร้องทุกข์กล่าวโทษออนได้เหรอ
คืออย่างนี้
แทนออนได้เหรอ
ถ้าเป็นความผิดส่วนตัวหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ยทำได้แต่ถ้าเป็นความผิดที่รัฐผู้เสียหายเนี่ยใช้ข้อร้องทุกข์กล่าวโทษ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่คนที่เขามีสติปัญญาอย่างนักร้องหลายคนที่เขามีประสบการณ์หรือรู้พูดง่ายภาษาอังกฤษว่า experience เขาจะไม่ระบุตัวต้องสืบสวนสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงเสียก่อนแต่นี่โอ้โหหามะ
อา ค่ะ อืม
ไม่ร้องทุกข์กล่าวโทษเขาได้ไงอ่ะเสี่ยงมากเขาสวนนี่
อืม แล้วจากนี้คุณแพรรี่จะทำยังไงต่อไป
ตอนนี้หนูก็แค่รอเพื่อให้กระบวนการที่เขาไปยื่นร้องหนูเนี่ยมันจบไปก่อนว่าสุดท้ายแล้วเจ้าพนักงานจะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องอะไรถ้าของเขามันยุติแล้ว
ค่ะ ค่ะ
หนูก็ต้องดำเนินการในส่วนของหนูเพราะหนูรู้สึกว่าอ้าวถ้าอย่างนี้แล้วที่คุณเอาข้อความอะไรต่างๆมาโพสต์มากล่าวหาหนู
ค่ะ
แล้วไปโพสต์ลงโซเชียลอย่างเงี้ยมันหมิ่นเหม่ต่อการทำผิดพรบ
อืมอืม
โอ้โห
คอมพิวเตอร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้โหนี่เรื่องใหญ่ที่อันดับแรกก่อนหนึ่งถ้าเกิดการกระทำดังกล่าวพนักงานสอบสวนนะครับท่านผู้ชมฮะมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องหนึ่งโดนข้อหาหนึ่งอันดับก่อนผิดตามป.อาญา137
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นประชาชนเสียหายในโทษจำคุกไม่เกิน6
ค่ะ
เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือจำทั้งปรับนี่เรื่องแรกข้อหาแรกข้อหาที่2ผิดตามป.อาญา172 ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญา
ค่ะ อืม ค่ะ
แก่ผู้ว่าคดีพนักงานอัยการพนักงานสอบสวนเนี่ยโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ค่ะ
อันดับ3อีก ผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2560 ฉบับที่ 2เนี่ย
อืม ค่ะ
มาตรา 14 อนุ 1 ถือว่าเป็นการโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงในการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือแต่บางส่วนหรือข้อมูลอันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
ค่ะ
โทษจำคุกไม่เกิน5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 หรือถึงจำทั้งปรับ
แต่เมื่อวานคุณแพรรี่ก็มีความเคลื่อนไหววันพฤหัสบดี
ถูก ตามสิทธิ์
ไปกับทนายอีกท่านหนึ่งเพราะว่าก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
น้องเกิดผลแก้วเกิดเจอกันที่ศาลบ่อย
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วไปร้องกับพี่วิเชียรชุบไทยสงฆ์ด้วย
ถูก
ค่ะท่านนายกสภาทนายความ
ใช่ค่ะ คือยังไงไปร้องเรื่องของบรรยาทนาย
คือหนึ่งคือไปยื่นต่อนายกสภาเพื่อให้ทางสภาพิจารณาและส่งให้กับกรรมการบรรยาทนายความว่าการกระทำดังกล่าวของบุคคลที่เปิด
ค่ะ
Facebook ในธรรมรงธรรมราชเนี่ยนะ
อืมอืม
ว่า เขาไปกล่าวอย่างนั้นน่ะมันผิดมรรยาทนายความหรือไม่แต่สิ่งที่เราอยากจะให้น้องแพรรี่ของท่านผู้ชมนี่ฮะได้ฟังพร้อมกันดีไหม
ค่ะ ค่ะ
หัวหน้าพนักงานสอบสวนรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราพันตำรวจเอกนิพนธ์คล้ายสิงห์ดูแลสำนวนคดีนี้ไปฟังแนวทางและท่านจะรู้ว่าคดีเป็นอย่างไรครับ
กับเรื่อง ประจำวันนะครับเอกสารทางราชการเมื่อมีผู้มาแจ้งเนี่ยนะครับก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับถ้า กรณีที่นำประจำวันไปโพสต์นะครับในโซเชียลนะครับช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไปพาดพิงหรือไปเกี่ยวข้องกับตัวบุคคลนะครับ ใดก็ตามเนี่ยตรงนั้นเขาต้องรับผิดชอบนะครับรับผิดชอบตามกฎหมายนะครับทำให้ไอ้คนอื่นเกิดความเสียหายหรือเสื่อมเสียเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนั้นนะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยการเอกสารราชการเนี่ยก็ มันเป็นชั้นความลับอยู่แล้วครับถ้านำไปเปิดเผยต่อที่สาธารณะเนี่ย ถ้าเกิดความเสื่อมเสียกับบุคคลใดเนี่ย คนที่ไปโพสต์ก็ต้องรับผิดชอบครับ
นี่แหละฮะชัดไหมน้องแพรรี่
ค่ะพี่ทนาย
รองผู้การบอกแล้วว่าการที่เอาประจำวันเอาไปโพสต์เนี่ยชัดไหมเนี่ย
มันหมิ่นเหม่ต่อการทำผิดกฎหมายนะคะหนูว่าขนาดห้นูไม่ได้
โอ
อืม
จบทนายหนูยังพอ <laughs> ทำเนาออกค่ะ
โอ้
ค่ะเออ
ชัดอะ
ค่ะ
และท่านเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนซึ่งผู้การจังหวัดฉะเชิงเทรามอบหมายให้อะ
<chuckles> ค่ะ
เสี่ยงมากเลยอะ
อืมอืม
ทำไมโอ้โหบางคนบอกห่ามขนาดนี้
อืม
ปรากฏว่าเราก็งงกันนะแต่เราไปดูไปปุ๊บรอดในเฟซบุ๊กเขา
ค่ะ
ไปร้องทุกข์กล่าวโทษด้วยใครหมอปูเฮ้ยหมอปลา <laughs> หมอปลาอีกน้องธนาไพศาลอีกอ่ะ
ค่ะ อืม โจทย์เยอะนะคะ
โอ้โห
<chuckles> เมื่อวานที่ไปเป็นยังไงบ้างคะได้รับคำปรึกษาอะไรไหมเราไปในฐานะที่เรารู้สึกว่าเราโดน
ค่ะ ที่สภา
ต้องใช้คำว่าอะไร
อันนั้น
กล่าวหา
ดีอะ
อันที่ไปสภาทนายความเมื่อวานใช่ไหมคะ
ที่ไปร้องเรื่องของมรรยาท
มัญญาทนายความเพราะว่าหนูรู้สึกว่าคือคดีความส่วนเรื่องคดีความนะคะ
ค่ะ
อืม
คดีอาญาไม่เกี่ยวกันแต่เนี่ยเป็นเรื่องของมัญญาทนายความโดยตรงเพราะหนู
อืม
อืม
ก็มีทีมทนายหนูก็ปรากฏว่าหลังจากที่ออกรายการกันอะไรกันก็เขาก็มีการไลฟ์ Facebook บ้างมี
ถูก เออ โอ้
ค่ะ
การโพสต์อะไร
เออ
ที่พาดพิงถึงหนูถึงไม่ได้ระบุ
ค่ะ
เออ
ตัวหนูแต่รู้สึก
ค่ะ
เออ
ว่าคนที่เข้าไปฟังเข้าใจได้ว่ามีความหมายนัยยะหมายถึงหนูเนี่ยแล้วก็มีการอันนี้ตรงที่หนูรับไม่ได้ก็คือมีการพาดพิงเรื่องเพศสภาพหนู
เออ เออใช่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 
เหมือนการเหยียดเพศ
ค่ะ
ใช่หนึ่งเรื่องเลยเรื่องวิก
สภาพ
เรื่องวิกกับเรื่อง
สองว่าเรื่อง
อืม
วางขา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อ๋อ
ให้หนูคำ
เรื่อง
เออๆ
ดูวางขา
เรื่องส่วนตัวเขา
ๆค่ะเออ
นะคะ
ทำไมอ่ะงง
พี่เกิดผลก็โดนเหมือนกัน
เอาพี่กับผมนี่หนักเลย <laughs>
เอาว่าเรื่องไต
เออ
โดน
เสื่อมอ่ะ
บูลลี่ลี่เรื่องอาการป่วยหนูว่า
เออแกป่วยอยู่
มันไม่น่าทำนะ
ทำตัวไม่น่ารักและก็เนี่ยเขาร้องได้หนูก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นก็จะทำให้เห็นว่าดิฉันก็มีสิทธิ์ไปร้องคุณได้เหมือนกันเวลาคุณทำอะไรไม่ถูกไม่ต้อง
อืมๆ
ลองให้ตรวจสอบว่าผิดหรือ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่ได้กล่าวหานะตรวจสอบถ้าผิดก็ต้องว่ากันไป
อาๆซึ่งก็อยากให้มาชี้แจงเหมือนกัน
หนูพูดชัดเลยในที่
ถูก
อืม
ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าหนูยอมรับมติของสภาทนายความทุกอย่างถ้าเขาสอบสวนแล้วมีผลเป็นยังไงก็ให้เป็นมติของสภาทนายความจัดการ
ค่ะ
คืองี้
ค่ะ
อืมๆ
จะบอกว่านี่แบบร้องมีเชิงให้ตรวจสอบก่อนไม่ไปกล่าวหาเขาผิดปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยเหมือนกับอยู่ๆคนมากล่าวหา
คือตรวจสอบก่อนให้พี่วิเชียรตรวจสอบว่ามันเข้าข่ายหรือเปล่า
ถู กเขาจะส่งให้กรรมการมารยาททนายความดูว่าทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงไม่ได้กล่าวหาว่าผิดนะ
ค่ะ อา
นี่ร้องมีเชิงไม่ใช่คุณไปกล่าวหาใครเขานู่นน่ะที่ไปแจ้งความไม่ได้จะไปทำงั้นไม่ได้ดิไปกล่าวหามันเสี่ยง
อา ค่ะ ถ้าเกิดว่า
เขาสวนกลับมาปะหงายเก๋งอ่ะดิ
จะมีการพูดคุยกันไหมสมมติว่าทางนั้นไม่ต้องเอ่ยว่าใครแต่ก็รู้สึกว่าก็อาจจะเป็นการเดินเกมที่พลาดไปอาจจะใช้อารมณ์หรือว่าอาจจะใช้สติน้อยไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วรู้สึกว่าอยากจะขอโทษขอโพยคุณแพรรี่คิดยังไง
กลางคันไม่ได้นะคะต้องให้กระบวนการยุติธรรมทำงานก่อนหน
โอ้พูดดี
อืม
ูรู้สึกว่าอย่างนี้ไม่ใช่บอกว่าพอเราตอบโต้กลับอะไรกลับแล้วก็มาจะให้เรายุติกลางคันหนูไม่ทำให้กระบวนการทุกอย่างมันทำไปก่อนแล้วก็ให้เขาได้รับโทษในส่วนของเขาก่อนแล้วดังนั้นหนูก็จะไม่นี่อะไรกับ
อืม
โอ้นี่พูด
เขา
ค่ะ
เห็นภาพเลยนะเมื่อคนคนหนึ่งท่านผู้ชมมาถือมีดแทงเขาจึกจึกจึกคราวนี้เราตั้งหลักได้จะเสียวกลับเฮ้ยอย่าแทงนะใครจะยอม
อา อา
นี่พูดหลักแบบวิญญูชนเลยถูกไหมบางคนถือมีดมาไล่แทงออนจึ๊บจึ๊บหลบหลบซ้ายหลบขวาหลบได้
ค่ะอืม
ถึงขาออนจะสวนกลับเฮ้ยอย่าแทงนะมันได้ป่ะบอดได้
ก็ยัง
หรือไม่แน่นอนจะปล่อยวาง
ออยเป็นคนยอมคน
โอ้จริงเหรอไม่จริงหรอกเถียงเลย
จริง
ไม่เถียงหัวว่าได้ติดขัดผมเถียงเลย
เป็นคนยอมคนอืม
ยอมที่ไหนนะผมเห็นเถียงในรายการอยู่
ก็แหมโกงมาโกงมาโกงกลับด่ามาด่ากลับใช่ไหมโกงมาไม่โกงกลับขออภัยคุณผู้ชมนะ
นี่ตัวอย่างนี้ตรงนี้ ไม่ได้
โกงไม่ได้เดี๋ยวผิดกฎหมายนะคะ
ก็คือหนึ่งพี่คิดว่าในเรื่องนี้มันเป็นตัวอย่างในกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
สำคัญแล้วก็การที่จะขอโทษขอโพยเนี่ยต้องรอดูในกระบวนการแต่มันมีเรื่องอยากคุยเยอะเลยน้องออน
อืม ค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ามาคุยกันนะคะในเรื่องของในมุมของศาสนาด้วยคุณแพรรี่ก้าวออกมาแล้วแหละตอนนี้เนี่ยสวมหมวกอีกใบละถือว่าเป็นคนดังที่ไม่ใช่พระสงฆ์อีกต่อไปแล้วแต่ว่าออกมาแบบนี้เจอมรสุมชีวิตแบบนี้ท้อไหมจากนี้ไปจะทำไงต่อไป
ครับ ถูก แล้วก็ก่อนที่จะไปถามในความในใจอยากให้ฟังตำรวจภูธรจังหวัดตั้งโต๊ะแถลงพร้อมกัน
ค่ะ อืม
เดี๋ยวไปอีกคลิปหนึ่งหลังจากเข้ามาในเบรกต่อไปครับ
พักสักครู่ค่ะ